ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะ หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูได้ให้นักเรียนนะคะทำงานนะคะในหน้า หกสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้ทยอยทำส่งคุณครูมาแล้ว แต่ยังมีนักเรียนนะคะ บางคนที่ยังไม่ได้ทำงานส่งคุณครูนะคะ ก็ทยอยส่งงานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอ แชร์นะคะ หน้าจอเพื่อให้นักเรียน เห็นภาพนะคะอ่ะคุณครูแชร์แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนในหน่วยที่สี่สิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติทางธรรมชาติในอาเซียนนะคะ หัวข้อการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะอ่ะนักเรียนดู รูปนะคะ สถิติภัยพิบัติทางธรรมชาติในอาเซียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ อันนี้อ้างอิงมาจากเครือข่ายข้อมูลภัยพิบัติอาเซียนนะคะอ่านักเรียนสังเกตนะคะ ประเทศนะคะ อาเซียนนะคะเอ่อประเทศแรกสปป.ลาวเนี่ย เกิดน้ำท่วมสองครั้ง พายุหนึ่งครั้ง นะคะอ่าประเทศไทยน้ำท่วมหกครั้ง พายุหกครั้ง ลมกระโชก สองครั้ง ดินถล่มสองครั้ง กัมพูชาน้ำท่วมหนึ่งครั้ง นักเรียนสังเกตนะคะแต่ละประเทศในอาเซียนเนี่ยก็คือจะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ย เกิดขึ้นนะคะ อันนี้เขาสำรวจนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นการสำรวจในช่วงเดือนมกราถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าภูมิภาคอาเซียนประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติรวม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้งโดยสามารถแบ่งประเภทภัยพิบัติได้ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง น้ำท่วม สอง ลมกันโชก สาม พายุ สี่ ภัยแล้ง ห้า ดินถล่ม หก แผ่นดินไหว และ เจ็ด ภูเขาไฟ นะคะ อ่ะ นักเรียนดูข้อมูลสถิติทางธรรมชาติในอาเซียนนะคะ เมื่อเดือนมกราคมถึง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่ะ นักเรียนสังเกตในช่วงระหว่างเดือน เดือนมกราคมถึง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ประเทศบรูไนนะคะ และประเทศสิงคโปร์นะคะ จะไม่พบนะคะ ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่พบเลยนะคะ เพราะว่า อันนี้เป็นเพียงสถิติช่วงเดือนนี้ถึงเดือนนี้เท่านั้นนะคะ อ่ะนักเรียนลองดูนะคะ จากตัวอย่างตรงนี้ประเทศอินโดนีเซียเนี่ย เป็นประเทศที่ มีภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้นเนี่ยมากที่สุดเลยก็คือ ห้าสิบสี่ ครั้งนะคะ รองลงมาก็คือประเทศอะไรคะลูก ประเทศฟิลิปปินส์ ถัดมาก็คือประเทศอะไรคะ ประเทศไทยนะคะ อยู่อันดับสามในในห่วงในห่วงนี้นะคะ นักเรียน อ่าแล้วดูภัยพิบัตินะคะ ใดที่เกิดมากที่สุด ในที่นี้ก็คืออะไรคะลูก น้ำท่วม น้ำท่วมเกิดถึง หกสิบสอง นะคะ และรองลงมาคืออะไรคะลูก พายุนะคะ อ่าภัยพิบัติเนี่ยเกิดทั่วโลก แต่อันนี้ที่ครูยกมาก็คือในประเทศที่เอ่อในอาเซียนนะคะ อ่าตอนนี้การจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติ เป้าหมายหลักของคณะกรรมการจัดการภัยพิบัติอาเซียนนะคะ ก็คือร่วมกันทำโครงการจัดการภัยพิบัติในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งมีการดำเนิน การอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่ข้อข้อแรกนะคะ จัดทำแผนปฏิบัติการการสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างภาครัฐและเอกชน ข้อสองนะคะ สร้างความตระหนักให้แก่ประชาชน เป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เราเห็นนะคะ ถึงความสำคัญและช่วยหาแนวทางแก้ไขและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อที่วันข้างหน้าจะได้มีทรัพยากรนะคะ ไว้ใช้อย่างยั่งยืน สามมีการลงนามความตกลงว่าด้วยการจัดการภัยพิบัติและการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉิน และข้อสุดท้ายนะคะ จัดตั้งศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศสมาชิกกับองค์การระหว่างประเทศที่เป็นพันธมิตรของอาเซียนเมื่อเกิดภัยพิบัติ ตรงนี้นะคะ คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำเนี่ยแค่ข้อเดียววันนี้ง่ายๆเลยนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติทางธรรมชาติในอาเซียนข้อสอง ข้อย่อยคือ สองจุดหนึ่ง หน้า หกสิบสาม หน้าเดียวนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ข่าวและเขียนเครื่องหมายถูก ในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องแล้วตอบคำถามในแผนภาพ อ่ะ หน้าที่ หกสิบสาม นะคะ คุณครูจะมีข่าวมาให้ในหนังสือนะจะมีข่าวมาให้ให้นักเรียนอ่านข่าวนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนวิเคราะห์อะไรบ้าง อ่ะปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มีช้อยให้เราเลือกสองช้อย นักเรียนอ่านแล้ววิเคราะห์ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันตรงกับอันไหน นักเรียนก็ ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าวงกลมนั้นไปนะคะ อ่าสองสาเหตุนะคะ เกิดจากสาเหตุใดมีตัวเลือกให้สองตัวเลือกให้นักเรียนติ๊กเหมือนกัน และสามผลที่เกิดขึ้นต่อประเทศอินเดียอินโดนีเซียโทษทีนะคะ อินโดนีเซียนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูก ไปนะคะ และสี่วิธีการป้องกันและแก้ไขให้เลือกสองคำตอบนะคะ แล้วเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุลเลขที่นะคะ จากนั้นถ่ายรูปส่งนะคะ ในอัลบั้มห้องของตัวเองนะคะครูให้เวลาทำหนึ่งสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าทุกเช้าวันอังคารคุณครูจะมาแจ้งรายชื่อนักเรียนที่ ยังไม่ได้ส่งงานในวิชาคุณครูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ